นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อะนิมิตตะ มนุญญาตัง มัจจานัง อิทะชีวิตัน ติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรม ซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า อันเป็นคำสั่งสอนที่บริสุทธิ์ สามารถนำผู้ปฏิบัติให้หลุดพ้นจากเพลิงทุกข์ได้โดยโดยแท้ ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ ผู้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนำไปสั่งสอนให้ผู้อื่นได้รู้ตาม และปฏิบัติตามตามด้วย ขอความสุข ความเจริญความรุ่งเรืองในพระสัทธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแด่ญาติโยมสาธุชนทุกๆท่าน เมื่อตอนเช้าเคล้าชื่นระรื่นรส พอสายหมดลมลับ ลงดับขัน เมื่อตอนสายได้สนุกสุดสุขครัน พอบ่ายพลันชีวา ลงขาดรอน เมื่อตอนบ่ายรายล้อมพร้อมหน้าญาติ พอเย็นขาดชีวาลงคาหมอน เมื่อตอนเย็น เล่นสนุก ไม่ทุกข์ร้อน พอค่ำมอนมวยมิตร อนิจจัง บัดนี้อาตมาภาพ จักได้แสดงพระธรรมเทศนา อนุโมทนาในส่วนกุศลบุญญราศี ทักษิณานุประทานกิจ ซึ่งเจ้าภาพประกอบไปด้วยโยมมาลาอินซินา ซึ่งเป็นมารดา พร้อมด้วยลูกหลานญาติพี่น้อง เพื่อนๆและญาติโยมทั้งหลาย ได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศลอุทิศแด่ นายจักรินทร์อินซินา หรือโยมส่งผู้วายชน ซึ่งได้อำลาจากมารดา น้องสาว เพื่อนๆและญาติโยมทั้งหลายไป เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม เวลา สิบหกนาฬิกา ได้มีพิธีรดน้ำศพ และในเวลา ยี่สิบนาฬิกา ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพ ในวันนี้ ก็เช่นกัน เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ได้จัดให้มีการบำเพ็ญกุศล อุทิศแด่ผู้วายชน ได้รับความเมตตา พร้อมทั้งน้ำจิตน้ำใจ ในท่านทั้งหลาย ที่มีความเคารพนับถือกันและกันให้ผู้วายชน แม้ในคืนก่อน ต่างก็ได้มาร่วมฟังพระสวดพระอภิธรรมบ้าง หรือมาร่วมเป็นเจ้าภาพบ้าง แต่สำหรับในค่ำคืนนี้ ถือว่าเป็นคืนพิเศษ ก็คือเจ้าภาพได้จัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ ก่อนที่จะมีการสวดพระอภิธรรมเป็นลำดับสืบต่อไป และในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาหรือบ่ายสี่โมงเย็นของวันพรุ่งนี้ ก็จะได้นำร่างอันไร้วิญญาณของผู้ตายไปยังฌาปนสถาน การจากไปของนายจักรินทร์อินซินานั้น ก็เป็นที่รู้รับทราบโดยทั่วกันว่า เป็นการจากไปโดยกระทันหัน ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ทั้งนี้ก็เพราะว่าเมื่อจะกล่าวสามัญสำนึก ก็มักจะคิดกันว่ายังไม่สมควร ยังไม่ถึงเวลา เพราะนายจักรินทร์อินซินาหรือโยมส่ง ยังมีอายุ สามสิบแปด ปีเท่านั้นเอง ยังไม่ถึง สี่สิบ ปี ถือว่ายังแข็งแรง และก่อนที่จะเสียชีวิตนั้น ก็ยังพูดคุยยังไปไหนมาไหนได้ แต่เมื่อทราบข่าวว่าได้เสียชีวิตกระทันหัน จึงต่างตกใจและเศร้าใจกันไปตามๆกัน เป็นปกติธรรมดาของมนุษย์ ที่จะคิดว่ายังไม่สมควรถึงเวลาตาย แต่ในทัศนะของพระพุทธศาสนา ถือว่าเรื่องความตายนั้น หาเครื่องหมาย หากำหนดไม่ได้ ว่าจะตายเมื่อไหร่ ตายที่ไหน ตายด้วยอาการอย่างไร กำหนดไม่ได้ ไม่ว่าจะมีอายุมาก อายุน้อยก็มีโอกาสตายด้วยกันทั้งสิ้น จึงถือว่าเรื่องตายเป็นเรื่องธรรมดา ในพระพุทธศาสนาท่านสอนไว้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นพระสงฆ์ทั้งหลายที่ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยดี จึงไม่ได้เศร้าโศกเสียใจอะไรมากนัก มีแต่ความอาลัยนึกถึง หากว่าผู้วายชนหรือผู้ที่ตายไปนั้นเป็นคนดี ดังที่กล่าวกันว่า คนดีตายเหมือนไทรร่มมาล้มหัก มีคนรักรำลึกเฝ้านึกถึง ดังนี้ เช่นเดียวกับนายจักรินทร์ อินซินา ซึ่งจัดอยู่ในระดับน่ายกย่อง น่านับถือ อันนี้ก็สอให้เห็นถึงคุณงามความดีของนายจักรินทร์ อินซินาได้อย่างดี แม้อายุจะไม่มากยังไม่ถึง สี่สิบ ปีวายชนไปก่อน เป็นอันหมดโอกาสที่จะสร้างบุญสร้างบารมีสืบต่อไป ถึงกระนั้นบุญบารมีที่เขาได้สร้างสมอบรมไว้ ก็จะพอเพียงให้ได้อยู่เป็นสุขในสัมปรายภพ มีถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ในพระไตรปิฎก ได้กล่าวไว้ว่า ยังกินจิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวงล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ญาติโยมทั้งหลาย มองดู โลงศพที่อยู่เบื้องหน้านี้ เทียนที่อยู่เบื้องหน้าอาตมา เมื่อถูกจุดแล้วย่อมเดินทางไปสู่การดับ ธูป เมื่อถูกจุดแล้วก็บ่ายหน้าไปสู่การดับเช่นกัน ดอกไม้ที่สวยสดงดงามที่ประดับประดาอยู่หน้าศพ ต่างก็มุ่งหน้าที่สวยสดงดงาม ก็ไปสู่ความเหี่ยวเฉา ไม่มีเทียนเล่มไหนที่จุดแล้วไม่ดับ ไม่มีธูปดอกไหนที่จุดแล้วไม่ดับ ไม่มีดอกไม้ที่สวยสดงดงาม ดอกไหนที่ ไม่เหี่ยวเฉา เฉกเช่นชีวิตของคนเรา มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ยังกินจิสมุทัยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวง ล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ในอภิณหปัจจเวกขณสูตรว่า ให้เราระลึกนึกถึงบ่อยๆว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลาย เรามีกรรมคือการกระทำเป็นของของเรา มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราจะทำกรรมใดๆไว้ จะเป็นกรรมงามที่เป็นกุศล หรือจะเป็นกรรมชั่วกรรมลามกที่เป็นบาป เราจะต้องเป็นผู้รับกรรมผลของกรรมนั้นๆ ดังบทพิจารณาสังขารที่กล่าวมานั้น พอสรุปได้ว่าสังขารของเรามีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ ความเจ็บความตายไปได้ และจะต้องได้รับผลกรรม ตามที่ตนกระทำไว้ ความตายเป็นสถานีสุดท้ายของชีวิต ที่ท่านผู้รู้ได้นิยามชีวิตไว้ว่า ชีวิตคือความเปลี่ยนแปลง ความตายคือที่สุดของความเปลี่ยนแปลง เป็นสภาวะหรือธรรมชาติที่ไม่เคยรับฟังคำวิงวอน หรือขู่ตวาดของใครๆ เหมือนตะวันตก ก็คือที่สุดของตะวันตก ไม่มีผู้วิเศษคนใด จะใช้อำนาจความวิเศษของตนเปลี่ยนแปลงกฎธรรมชาติ ให้โลกมีแต่กลางวันตลอดไป ตะวันขึ้นแล้วก็ต้องตก ชีวิตเกิดแล้วก็ต้องตาย ตะวันขึ้นแล้วก็ต้องตก คนเราเห็นอยู่ทุกวัน ไม่เคยรู้สึกประหลาดใจ ทั้งๆที่เห็นว่าช่วงกลางวันนั้นมีค่า กว่ากลางคืน แต่ว่าเราก็มีจิตใจปกติต่ออาการของดวงตะวันขึ้นตะวันตกอยู่ทุกวัน การขึ้นการตกของดวงตะวัน ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเสียใจอะไรเลย ส่วนอาการของชีวิตเมื่อเกิดแล้วก็ตายนี้ เราส่วนมากมิอาจจะรักษาใจให้เป็นปกติได้ การที่เราไม่ตกใจ ไม่เสียใจ ที่เห็นดวงตะวันตกดินนั้น คงเพราะเป็นเหตุผลสองประการ ก็คือหนึ่ง เห็นทุกวัน สอง ช่วงเวลาขึ้น เวลาตกของดวงตะวันเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ กลางวันประมาณ สิบสอง ชั่วโมง กลางคืนก็ สิบสอง ชั่วโมง การเห็นทุกวันนั้นย่อมทำให้เห็นเป็นเรื่องธรรมดา ในหลักสูตรการศึกษา ซึ่งมีวิชาการหลายแขนง ก็ล้วนแต่มีความมุ่งหมายที่จะเข้าถึงความเป็นธรรมดา อันเป็นแก่นแห่งวิชาการนั้นๆ การเรียนจึงต้องอาศัยการทำบ่อยๆ เพื่อให้ใจเข้าถึงความเป็นธรรมดา อันเป็นหลักวิชาการแต่ละแขนง พอถึงแก่นแห่งวิชาแล้วก็เกิดเป็นปกติภาพ คือสงบ เพราะเห็นหลักความธรรมดาแล้วนั่นเอง ฉะนั้นการเห็นบ่อยๆ รู้บ่อยๆ จึงมีประโยชน์มาก ในอาการของชีวิตที่เกิดแล้วตาย ซึ่งเป็นกฎธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่น่า ก็น่าที่คนเราจะรักษาปกติใจไว้ได้ เพราะมีให้ดูเป็นประจำ เห็นการเกิด การตายกันอยู่เสมอ แต่ก็ไม่สามารถรักษาจิตใจให้เป็นปกติไว้ได้ กลับเห็นว่าเป็นเรื่องผิดปกติ เป็นเหตุการณ์ที่โหดร้าย ทารุณต่อจิตใจที่สุด แม้เห็นคนตายที่ห่างออกไป คือคนอื่นที่ไม่รู้จักกัน ก็อดที่จะเศร้าโศกสลดไม่ได้ ซ้ำยิ่งคนใกล้ชิดกับเราด้วยแล้ว ก็เหมือนกับหัวจิตหัวใจเราได้สลายลงไปด้วย การที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะคนเราไม่ยอมคุ้นเคยกับความตาย เหมือนกับคุ้นต่อการตกของดวงตะวัน เห็นว่าความตายเป็นแขกแปลกหน้าอยู่เสมอ แม้แต่การจะพูดถึงมัน หากพูดผิดกาลเทศะ ก็เหมาว่าเป็นคนปากเสีย เราพยายามหนักหนาที่ลืมความตายกัน พยายามลืมในสิ่งที่จะต้องประสบพบเจอ แต่แล้วผลของการฝึกฝนพยายามเช่นนั้น ช่วยอะไรเราไม่ได้ เมื่อความตายมาถึงเราจริงๆ การที่เราไม่เคยตระเตรียมคอยต้อนรับกับความตาย ก็ทำให้เราเสียใจ ร้องไห้ ฟูมฟาย แต่ก็เอาเถอะ น้ำตา แม้จะเป็นเครื่องหมายแห่งความไม่รู้ ที่ไม่ยอมรับรู้ความจริงในธรรมชาติ แต่มันมีความหมายพิเศษแฝงอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือ เป็นเครื่องวัดเครื่องประมาณความดีของผู้ตาย พ่อแม่น้ำตาซึมไหลด้วยความรันทด เมื่อมองเห็นศพลูก เพราะคุณค่าของความเป็นพ่อแม่ เป็นลูกกันนี้ มันมีความหมายลึกซึ้งอย่างยากที่จะช่วยกันอดอดกลั้นน้ำตาได้ ในสมัยเช่นนี้ ถ้าใครห้ามใจไว้ได้ ถือว่าใจแข็งปลงตก แต่บางทีก็เสียคน ถูกหาว่าเป็นคนใจดำ ฉะนั้นน้ำตาแม้จะเป็นเครื่องหมายแห่งความเศร้า แต่การร้องไห้ก็ไม่ใช่ความผิด ถ้าเป็นไปได้การไม่ยอมร้องไห้ ด้วยอำนาจที่เห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา เหมือนเห็นตะวันตกดิน แม้คนจะประณามว่าใจดำ ก็ยังมีความปลอดภัยมากกว่า การร้องไห้เพราะความเศร้า คนฉลาดเห็นการตายเป็นการสูญเสียครั้งเดียว แต่คนไม่ฉลาดต้องสูญเสียร่ำไป เหมือนคำของปราชญ์ที่ว่า คนกล้าตายเพียงครั้งเดียว คนกลัวตายหลายครั้ง พระพุทธเจ้าสงสารพวกเรา เกรงว่าพวกเราจะตายซ้ำตายซากกัน แล้วก็ต้องทนทุกข์ทรมาน กันอยู่อย่างไม่รู้จักจบสิ้น จึงสอนให้มันนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ เพื่อให้คุ้นกับความตาย จะได้รักษาใจให้เป็นปกติ เมื่อความตายมาถึง โดยให้เจริญมรณสติกรรมฐาน พวกเราอย่าพยายามลืมความตายกันเลย จงแบ่งเวลาในวันหนึ่งหนึ่ง เพื่อรำลึกนึกถึงความตาย ด้วยความมุ่งหมายดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้บ้าง จะได้ส่างเมาและใช้ชีวิตให้มีคุณค่า หาไม่แล้ว เมื่อลูกตาย เมียตาย พ่อตาย แม่ตาย หรือคนอื่นๆตาย ก็จะเฝ้าแต่ฝังตัวเองอยู่ในความเศร้า เหมือนเรื่องราวที่จะได้กล่าวต่อไปนี้ ซึ่งมีอยู่ว่า มีคหบดีผู้หนึ่ง เมื่อบุตรชายตายลง ผู้เป็นพ่อก็ได้นำไปฝังที่สุสาน ทุกเวลาเย็น เขาจะมานั่งร้องไห้รำพันที่ศพลูกทุกวัน จนไม่มีเวลาจะพบสายลมแสงแดด ที่น่าพิสมัยของโลกได้ อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อจากบ้านมาถึงสุสาน ยังไม่ทันได้ร้องไห้ ก็เหลือบตาไปเห็นเด็กคนหนึ่ง มานั่งร้องไห้อยู่ก่อน ก็เลยลืมเรื่องที่ตนจะร้องไห้ และเดินเข้าไปถามเด็กว่าร้องไห้ทำไม เด็กคนนั้นได้ตอบว่า ผมต่อเรือนรถไว้อย่างสวยงาม แต่ยังขาดล้อที่จะใส่เรือนรถ ที่ร้องไห้ก็เพราะปรารถนาจะได้ล้อรถ คหบดีจึงถามว่า ล้อรถที่เจ้าได้อยากได้อยู่ที่ไหนล่ะ เด็กตอบว่า เรือนรถที่ต่อไว้นั้นสวยงามมาก จนไม่ควรจะใช้ล้อที่สร้างจากวัตถุ ในโลกนี้ที่เห็นสมควรอยู่ ก็มีแต่พระอาทิตย์กับพระจันทร์เท่านั้น ฉันอยากได้พระอาทิตย์กับพระจันทร์มาทำล้อรถ คหบดีฟังแล้วก็ประณามเด็กน้อยคนนั้นว่า เจ้านี่จะบ้าหรือที่มาร้องไห้ เอาพระอาทิตย์ พระจันทร์ สิ่งนั้นมันสูงเกินนัก ไม่มีใครหรอกที่จะได้สิ่งที่สูงสุดนั้นมาครองเป็นสิทธิ์ได้ เด็กนั้นก็ย้อนตอบว่า ช่างผมเถอะ ถึงผมจะบ้าบอ แต่ขอให้รู้ไว้ว่าการบ้าของผม เพราะร้องไห้จะเอาในสิ่งที่สูง ถือเอาไม่ได้ ทั้งที่มองเห็น แต่ก็คงจะบ้าน้อยกว่าคนที่ร้องไห้ จะเอาในสิ่งที่มองไม่เห็น เช่น ร้องไห้จะให้คนที่รัก ซึ่งตายไปกลับฟื้นขึ้นมา คหบดีถึงกับชะงักไปและได้สติคืนมา นับแต่นั้นก็เลิกมาป่าช้า เลิกฝังชีวิตไว้กับความเศร้าที่เปล่าประโยชน์ ทำไมหนอ เราจึงจะได้คิดกันอย่างท่านคหบดีผู้นี้บ้าง เพราะจะช่วยให้มีชีวิตอยู่อย่างไม่ขาดทุน การนึกถึงความตายสบายนัก มันหักรักหักหลงในสงสาร บรรเทามืดโมหัน อันธการ ทำให้หานหายสะดุ้ง ไม่ยุ่งใจ ฝึกใจให้คุ้นกับความตายเข้าไว้ แล้วจะได้ไม่ต้องตายทั้งเป็น อีกประการหนึ่ง การเห็นอาการขึ้นลงของดวงตะวัน ซึ่งเป็นไปอย่างมีช่วงเวลาสม่ำเสมอ เป็นธรรมชาติที่รักษาใจคนให้เป็นปกติได้ ไม่หวั่นไหวกับการตกของดวงตะวัน และจะรู้จักการตระเตรียมประกอบกิจการให้เหมาะแก่เวลา เช้า สาย บ่ายเย็น จะทำงานอะไร ต่างก็ได้เตรียมตัว เตรียมใจไว้ การเคลื่อนคล้อยของดวงตะวันที่คงเส้นคงวา ทำให้คนไม่สู้วิตกกังวล เกิดทุกข์ร้อนอย่างใดๆ ส่วนการเคลื่อนคลานของชีวิต หาได้มีความแน่นอนไม่ ผู้ใหญ่จะต้องตายก่อนเด็ก หรือเด็กจะต้องตายก่อน พ่อแม่จะตายก่อน หรือลูกจะตายไปก่อน เพราะอนิมิตตมนุญญาตัง มัจจานัง อิทะชีวิตัง ความตายย่อมไม่มีนิมิตเครื่องหมายบอกให้รู้ได้ เป็นหน้าที่ของคนต่างหาก ที่ควรจะเตรียมตัวต้อนรับมันเสมอ อย่าให้มันมาถึงโดยที่ไม่เตรียมตัว เดี๋ยวจะต้องจรจากชีวิตเหมือนคนเดินทางที่กระทันหัน ไม่ทันจะจัดเตรียมเสบียง ก็ขอฝากข้อคิดไว้อีกนิดว่า นึกถึงความตายวันละนิด จะได้ไม่ประมาทในชีวิต พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ได้ตรัสไว้ในมหาปรินิพพานสูตรก่อนที่เสด็จดับจะดับขันธปรินิพพานไว้ว่าวยธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นด้วยความไม่ประมาทเถิด ถ้าเราไม่ประมาททางกาย กายของเราก็ไม่ลำบาก ถ้าเราไม่ประมาททางปาก ปากของเราก็ไม่ไปก่อศัตรู ถ้าเราไม่ประมาททางหู หูของเราก็ทำให้ไม่เสียญาติมิตร ถ้าเราไม่ประมาททางความคิด ความคิดก็จะไม่พาไปเสียผู้เสียคน นี่คือยอดคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ฝากไว้ในวาระสุดท้าย ของชีวิต ในโอกาสนี้ที่ท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจสดับรับฟังพระธรรมเทศนา เตือนจิตสกิดใจได้บุญกุศลที่เรียกว่าธรรมสวนมัย บุญอันเกิดจากการสดับฟังพระธรรมเทศนาแล้ว ในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขอทุกท่านจงพร้อมใจกันตั้งกัลยาณจิต อธิษฐานอ้างบุญกุศลที่ได้จากการฟังธรรม จากการบำเพ็ญกุศลในค่ำคืนนี้ และก่อนนี้ ได้ทำทักษิณานุปทานกิจ อุทิศส่วนบุญกุศลให้แก่ผู้วายชน อิมินากตปุญเยนะ ด้วยอำนาจแห่งกุศลผลบุญนี้ ขอจงประมวลรวมกันเข้าให้เป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัย อุทิศไปให้แก่ นายจักรินทร์อินซินาหรือโยมส่ง ขอให้ทราบด้วยญาณวิถีใดๆก็ตามว่า คณะท่านเจ้าภาพ มีคุณแม่ น้องสาว เพื่อนเพื่อน ญาติพี่น้อง และผู้ร่วมงานรวมทั้งเราท่านทั้งหลายที่มาร่วมในงานนี้ บำเพ็ญกุศลแล้วอุทิศไปให้ ขอได้โปรดอนุโมทนาบุญเพื่อเป็นสำเร็จเป็นอิทธวิบาก สุขสมบัติในสัมปรายภพ สมดังเจตนาปรารภของคณะท่านเจ้าภาพทุกประการ อันหนึ่ง บุญกุศลนี้จะเป็นปฏิพรย้อนสนอง ขออานิสงส์ให้ท่านทั้งหลายที่มาร่วมงานบำเพ็ญกุศลในค่ำคืนนี้ จงมีแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ในร่มธรรม ร่มเงา แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนาเหล่านั้น จงพลันสำเร็จ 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 สมมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ อาตมาภาพรับประทานแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่กาลเวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
หันธรรมยังธรรมเทศนังสาธุกาลังกโลมาเส สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ เดี๋ยวจะพาประเคน เอ่อกระเทศ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง พะลัง
กราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ